วันนี้เหลือ239จับเวลา
เออ
ได้อันเดียวเหรอ239
ขอ อะไรนะ
ได้อันเดียวเหรอ
1 แถม 1บูม
ไม่แล้วคนได้209 บาท
อะไรอ่ะ
มีคูปอง
มีคูปองอีก
เออ
คูปอง
มีคูปองถ้าใครมีคูปองกดใช้คูปองบูมมึงช่วยกูตี
ไม่แล้วเอามาเท่าไหร่
มึงเหนื่อยลักษณะ
<laughs> เตรียมมาเท่าไหร่แล้วเตรียมมาเท่าไหร่เตรียมมาเท่าไหร่วันนี้
อะไรนะ ขอไม่มากไม่น้อยวันนี้ขอไม่มากไม่น้อยอยากกดกดกดแล้วก็จ่ายตังค์ด้วย
ถ้าไม่อยากกดล่ะ
ถ้าไม่อยากกดแล้วแต่จะเชิดจะอะไรก็ไม่สนแต่ว่ากดแล้วจ่ายตังค์ด้วยได้ไหมล่ะ
เออ
อ่า
เออ
ขอได้ไหมว่ากดแล้วจ่ายตังค์ด้วยได้ไหม
เออ
เออ
ไม่ใช่กดแล้วเชิด
ยืนยันด้วย
เออ
ขอแค่ 6,000 บ้าน
โอ
อ่า
โอ้โห
้
เยอะเหรอ
ไม่ละ
ถ้าโอ้โหแปลว่าเยอะ
แต่ว่าราคามันดีไง
ถ้าโอ้โหแปลว่าเยอะอะ
มันดียังไงครับเซรั่มของพี่มันดียังไง
น้อยมาก
มันดียังไงใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปที่แบบละไอเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเขาเรียกว่าอะไรดิฟ
บูม
ซื้อห้างอะเวลาเราเข้าไปห้างอะ
อ่า
คอมเมนต์ถามว่าวันนี้มีกระเทยเหรอ
<laughs> หยุดกันไปกันทำไม
ไม่แล้ววันอื่นไม่มีกระเทยเหรอ
เออ
ไม่มี
แล้ววันนี้คืออะไรผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงค่ะ
ปกติแล้วเวลาเราจะแบบอยากจะใช้สกินแคร์สักตัวเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าไปหานู่นหานี่กว่าจะเจอสกินแคร์ที่ถูกใจเราอ่ะ
ค่ะ อืม
อืม
ก็เหมือนสามีอ่ะเหมือนแฟนอ่ะกว่าจะเจอแฟนที่ถูกใจเรา
ค่ะ
มันก็ต้องใช้เวลาถูกไหมกว่าจะเจอสกินแคร์ที่มันถูกใจถูกกับหน้าเราใช้แล้วมันได้
ใช่ครับ
อืม
ผลมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันตัวเนี้ยพี่ใช้พี่ทำอ่ะใช้เองเอาตรงๆทำอ่ะใช้เองแต่พอใช้แล้วมัน
ค่ะ
work เราก็รู้สึกว่าก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ดู
อืม
ใช้แล้วดีก็ใช้ต่อไปก็มันก็ ราคามันดีอ่ะ
ใช่
เออ
มันก็ประหยัดเงินเอาเงินไปทำนู่นทำนั่นทำนี่ได้แต่ถ้าใช้แล้วไม่ดีก็อย่าว่ากันเท่านั้นแหละ
เออ ค่ะ
อ๋อ
เท่านั้นเลยเท่านั้นเลยวันนี้ขอแค่นี้จริงๆ
อ่า
อืม
กดไปลองใช้ดูใช้ได้ทั้งครอบครัวนะ
ราคาที่ขึ้นอยู่ได้2 ขวดค่ะ
ปกติแล้วอ่ะเขาชอบขโมยครีมเราใช่ไหมแฟนเราอ่ะ
หนูอะขโมยของเขา
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
เพราะเขาเป็นคนฉลาดเลือก
เอาเหรอเขาถึงเลือกเรา
ใช่ โอ้ฉลาดที่สุดอันเนี้ยเอ้ย
แต่เราเหนื่อย
เออ
หน้าตาเราดูเหนื่อย
เออไม่นะหนูไม่เคยเหนื่อย
จริงหรือเปล่า
จริงเลยอีก3 นาทีขายของไหม
โอเคได้พี่ชอบคุยด้วยไงพี่ไม่ก็นานๆก็จะได้เจอเจนอ่ะ
อยากคุยคิดถึงเนาะ เออ
อ่ะมากดกันเข้ามาเร็ววันนี้ขอแค่ 6,000 ออเดอร์เท่านั้นแล้วไปเลยกลับเลย
เออเออได้
กลับเลย
ถ้าได้6 ออเดอร์ล่ะ
อะไรนะ
ถ้าได้6 ออเดอร์ล่ะ
ก็เศร้าใจนิดหน่อยแต่ก็ทนได้
เออ
นะนานๆทีจะได้มา
เออ
นิ่งนะมึงอ่ะนิ่งนะ
ก็จะชงให้อยู่นี่ไงจะเข้าจะชงให้อยู่นี่ไง
ก็ชงมาสิรออยู่
โอ้ว้าวแล้วคุณทำไมคนต้องใช้เซรั่มของคุณเฟิร์นนะคะ
อะอย่างคุณบูมมันไม่ได้ใช้นะไม่ต้องห่วง คุณบูมเนี่ยไม่ได้ใช้แน่นอนอะถ้าคุณจะเปรียบเทียบในสิ่งที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย คุณบูมใช้ไหมเอ้ยคุณบูมใช้เหรอคุณบูมไม่ได้ใช้นะไม่เคยแม้แต่หยดเดียวนะถ้างั้นอะมั่นใจได้เลยว่ามันดี
เออ
มันดีแน่นอนเพราะคุณบูมอะเขาไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช
้
ทำไมเรามาเหนือล่ะ
ก็พูดว่าหน้ากูเหี้ยเลยก็ได้
ไม่ได้ TikTok เขาถ้าพูดคำว่า
เออ
เพลียอ่อนเพลียไม่ได้ก็คือ เอางี้ดีกว่ามันคือการเติมน้ำ
ซึมไวมาก ซึมไวมาก
มันคือการเติมน้ำให้ผิวเจนนี่ปกติเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยเราทำงานกันตั้งแต่เช้าถูกไหม
เออ
เออ
เที่ยงบ่ายอยู่แล้ว
ใช
เออ่
ไอ้บูมเนี่ยแต่งปุ๊บอยู่ปั๊บนะ
เออ
แต่งปุ๊บอยู่เลย
เออ
แต่เราเนี่ยต้องการผิวที่มันแบบเติมเต็มคอลลาเจนเติมเต็มน้ำให้มันแบบว่าเวลาแต่งหน้ามันติดทนทั้งวันครั้งแรกที่ใช้เฟิร์นเคลมเลยนะ
2 นาทีค่ะ
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
อืม
แต่งหน้าติด
อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งเลย
แต่งหน้าติดอยู่ยัน4
เออ
ทุ่มไปเข้าบ้านหกบาร์โฮสต่อได้เลย
เอา
ใครไปบาร์โฮสหรอ
แน่สนใจ
เอา
ลักษณะจะสนใจ
เอาพาไปสิ
หนู ไม่ใช่แกจะหายูไปสมัครไง
โอ้ยบอไม่ต้องไปหรอกไม่ต้องไปหรอก
พี่ทำไมถ้ายูไปพี่จะใช้บริการไหม
พี่ก็คงเหมาร้อยดื่มอยู่
โอ้โห
เออ
ร้อยดื่มนี่มันเยอะเหรอครับมันเป็นยังไง
พี่ชอบอยู่แล้ว พี่ชอบอยู่แล้วคนตกทองแดงพี่ชอบอยู่แล้ว
เออ
ร้อยดื่มเป็นยังไง
ร้อยดื่มก็คือเป็นแบบว่าไม่ได้ต้องดื่มนะเนี่ยกูไม่ได้ขายของแล้วกูมานั่งพูดเรื่องบาร์โฮสเนี่ย
ขายเซรั่มขายเซรั่ม
ละมาแล้วมาแล้วมาแล้วใครที่เข้ามาตอนนี้นะฮะฝากหน่อยฝากกดหน่อยนะฮะวันนี้โปรโมชั่น
ได้ 2ขวดได้2 ขวด
1แถม1นะได้2ขวดเลยนะในราคา239ปกติขาย300กว่านะ
จ้า เออ
เออ
อ่ะปกติขาย300กว่าวันนี้
เออ
กว่าจะได้คิวมามันไม่ได้ง่าย
เออ
ติดต่อมาทุกช่องทาง
เออ
นี่ถ้ากูมาตามท่อน้ำได้กูมาแล้ว มาแล้ว
ก็ดีนะจะได้ไปโผล่บนห้องเราเลย
เฮ้ยโผล่ผิดโผล่ถูกไปเจอภาพกีฬามันๆสิ
เราก็จะให้คิว เออฮอปกีฬาวัน
เปิดผิดเปิดถูกไปเจอภาพกีฬามันๆยังไงเนี่ยมันยังไงเนี่ยตอนนี้มันยังไงแล้วผมก็ไม่เคยมาไลฟ์กับคุณเนี่ยผมก็ตื่นเต้นเนี่ย
เออ ก็ออเดอร์ฮอต999คนกำลังยืนยันค่ะพี่ต้องพูดให้คนยืนยันว่า
อ่าขายต่อ
เอางี้ใครอยากกดกดได้เลย
อืม
เออ
ขอบคุณมากสำหรับวันนี้
ทำไมถึงต้องกดอะทำไมถึงต้องกดเซรั่มพี่
เออ
แล้วก็ดูทำหาอะไรอย่างเดียวเราไม่กด ก็ต้องกดสิมานั่งดูเฉยๆหรอจะบ้าเหรอ
มันดียังไงมันดียังไงใช้ไปแล้วโอ้โห
เออ
มันก็ดีคือเอาตรงๆพี่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวพี่ไม่ใช้ตัวอื่นเลย
เออ
อ่า
อ่ะ
เออ
ในชีวิตพี่นะถ้า
แล้วหน้าแกดีมากนะหน้าแกดีมากนะ
พี่อ่ะ 36แล้วนะเจนนี่
อ่ะขออุ้ยขอดูหน้า
เออ
ดูหน้านะ
หน่อยค่ะ
อ่ะพี่สวยไหม
สวยมาก
สวย
พี่สวยไหม
สวยหน้าฉ่ำเงาวาวขาวจั๊วะ
สวย
เนี่ย
อืมเอา
พี่โสดนะจริงๆพี่ไม่มีแฟน
อ่ะ
เฮ้ยผัว
พี่โสด
หนูก็โสด
อ่ะแล้วมึงคือใครอ่ะ แล้วหนูคือใครล่ะลูก
เอ้ย
ถ้าไม่มีถ้าเจอผู้หญิงแบบนี้ตอนโสดๆนี่คือจีบอะเอาดิ
จริงอ้าวยิวไม่พูดนะแบบเนี้ย
เอ้ยนี่มันลูกเขยลุงลง
อันนี้พี่กินได้ไหมเนี่ย
ไม่เคยรู้
เออกินได้หิวแล้วพี่อ่ะ
โอ้โห แล้วเหนียวหนักเลยอ่ะทิ้งไว้นานแล้วอ่ะ
อ่ะเร็วเร็วเร็วหาให้กดให้กดค่ะทุกคนค่ะ
จริงๆจริงๆเอาตรงๆสำหรับพี่นะผู้หญิงวัย36แบบพี่เนี่ย
เออ
คือ พี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็ดูดีในระดับคนรุ่นเดียวกับพี่อ่ะ
หน้าตา
เออ
พี่ก็มั่นใจอ่ะ
ดีครับ
เออ
ไม่แก่หน้าแบบว่าไม่มีโทรมเลย
ถูกต้องแล้วหน้าตาดีอย่างเดียวมันไม่พอเว้ยเพราะเราต้องทำงานตรงนี้เราต้องใช้หน้าของเราอยู่ตลอดเวลาเราต้องบำรุง
ไม่พอ เออ อ่ะให้กดอีก 500ชุดนะอีก500ชุดขายไปเลยค่ะน้ำไหลไฟดับไปเลย
ขายไปเลยน้ำไหลไฟดับไปเลยเอาเร็วเร็วเร็วใครจะกดตอนนี้รีบจด
อันตราไบเนี่ยเขาช่วยเรื่องหน้าสว่างกระจ่างใสด้วยใช่ไหมเออ
ถูกต้องถูกต้องพี่ยิวถูกต้องแล้วก็เรื่อง
เออ
อ๋อแสดงว่าตัวนี้เน้นสว่างเลย
เน้นสว่างแล้วก็เล่นเรื่อง
ชุ่มชื้น
ฝอสระอาไม่โทรด้วยพี่รู้พี่ทำการบ้านมาพี่จะไม่พูดอะไรที่ทำให้
เออเออ
TikTok แบนเจนนี่
อ๋อ เออ
แล้วใครที่มีรอยดำดำรอยแดงแดงที่เกิดจากการยกขึ้นมาอะไรเนี่ย
ดูเนื้อเลยดูเนื้อดูเนื้อก็ลองดูเนื้อ
ค่ะ
อ๋อโดน
โอ้โห
อุ้ยเจ็บลบสายตาว่ะนี่
แล้วบอกคนอื่นว่าทำงานวงการบันเทิง
พี่ลืมพี่ลาออกมาแล้ววงการบันเทิงเอาพี่ออกมาแล้ว
อ๋อเหรอ
นี่ใช่ อุ้ยร้อนชิบหายเลยบ้านตั้งแพงทำไมแอร์ร้อนจังวะ
อ๋อพอดีว่าปิดค่ะพี่มาปิดประหยัด
อ๋อคือพี่มาปุ๊บปิดแอร์เลย
ใช่ค่ะประหยัด
ประหยัดแล้วพอพี่ไป
เปิดทันทีค่ะเปิด20 องศาได้
อะไรก็พี่ก็ยังอยากมา หาเจนนี่อยู่ดี
งั้นหนูก็ปิดแอร์รออีก <laughs> รอเล่น
ปิดทั้งวันนะฝากด้วยสำหรับเซรั่มตัวนี้มันเป็นของพี่จริงๆพี่ทำออกมาหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่าพี่ทำเซรั่มตัวนี้ออกมาตั้งแต่หลังสงกรานต์แล้ว
เออ ค่ะ อืม
มาพี่แค่รู้สึกว่าพี่อยากใช้สกินแคร์ปกติเวลาเราไปใช้สกินแคร์ของเกาหลีอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่ว่า
ต้อง pre-order บ้างแหละต้องบินไปบ้างแหละเพราะมันหมดเงี้ยเอาทำไงเวลาของหมด
ใช่ อ่า
เออ
แล้วตัวเนี้ยพี่ใช้สารสกัดที่แบบว่าเน้นๆคุณภาพเน้นๆนำเข้าจากเกาหลีจริงๆ
เออ
อ่
อืม
เพราะพี่เป็นคนบ้าเกาหลีอยู่แล้ว
า
ใช่
อนาคตพี่อยากมีผัวพี่อยากมีผัวเป็นคนเกาหลี
อ่า
อ่ะไหนลองพูดอ่ะสมมติพี่มีผัวเกาหลีพี่จะบอกเขาว่าอะไร
ใช่ เกาหลีผ่อนพรื้นี่เกาหลีใต้นี่
อ่า
ใช่
ได้ไหมได้ไหมพี่โบบาไหมผิดหวังไหมล่ะที่วันนี้ไอ
อ่ะลองดูลองดู
เกาหลีใต้มันต้องสำเนียง
พี่มาผิดหวังไหม
ชอบมาก
แบบนี้
อะไรนะแต่ตาเราไม่ใช่
ชอบมาก ไอ้ง่วงไม่เกี่ยวกับพี่เออ
อ๋อง่วงโอเค เอาพี่ถามว่าอะไรนะ
เซรั่มดียังไง
เซรั่มดียังไงตอบหลายรอบแล้วมันดีจริงๆมันดีจริงๆเพราะว่า
อ่ะสว่างสว่างเออ
เลือกใครที่มีอะไรอ่ะ
ในตะกร้าตกได้ตอนเนี้ยในตะกร้าโปรด209 209 บาท
209คือถูกกว่าเดิมอีก
ใช
มีคูป่องลดไงมีคูปองลดไงใครจะกดรี่บกดเลยใครที่เคยใช้ไปแล้วต้องตุน
ใช อืม
ใครที่เคยใช้ไปแล้ววันนี้คือราคาสำหรับที่มาไลฟ์เจนนี่เลยนะให้คนที่เคยใช้แล้วไปตุนด้วย
เออ
อื
อ่า
เพราะว่าของหมดบางทีเราก็ของขาดเนี้ย
ม
ใช่
เออ
เราก็อยู่ไม่สุขแล้ว
อ่ะทดเวลาบาดเจ็บ 2 นาที
ใช่
จริงหรือเปล่าเหมือนเมื่อวานบอลเมื่อวานทดไปตั้ง8
จริง
นาที
อันนี้2 นาทีเอ
ขอบคุณนะคะเจนนี่
อ ทดให้ลุงลงค่ะไป
ทดให้ลุงลงดูอยู่หรือเปล่า
ใช่ ไม่ได้ดูหรอกออกกำลังกายเออ
โอเค อ่ะใครที่เข้ามาตอนนี้นะคะฝากกดเซรั่มด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยวันนี้จัดโปรมาราคาดีมากจริง
ค่ะ
ตอนนี้กดได้ถูกกว่าเดิม
ๆถูกได้ถูกกว่าเดิมปกติมันไม่ใช่ราคานี้พี่
จ้า
ปกติมัน2ขวดมัน3กว่าบาท
อ่า
2 ขวดมันขวดเดียวก็ตกแบบเท่าไหร่เราก็ไม่รู้อันเนี้ย
เออ
ใช่
คือได้ไปเลย2ขวดในราคา2 ต้นๆ
เออ
ถูกมากทุกคนขายราคาดีมาก
2 ต้นๆใช่อยากให้ทุกคนได้ใช้นะคะผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ สำหรับเด็กๆที่แบบเพิ่งจะมีสิวฮอร์โมนอะ
เออ
เออ
เริ่มมีตอนประมาณช่วงแบบ11 12อะไรเงี้ย
อ่
เออ
ที่เริ่มผุดขึ้นมาแล้วอะ
า อ่า
เออ
เริ่มโผล่ขึ้นมาเริ่มจับแล้วมันเริ่มไม่ลื่นแล้ว
เออ
ใช้ได้
เออ
สำหรับผู้ใหญ่ที่อายุแบบ40-50เงี้ย
เออ
เออ
ที่เขาแบบมีปัญหาเรื่องแบบอุ้ยฉันทำงานตรากตรำหน้าฉันเป็นฝอสระอาไม่โทเงี้ย
อืม
อ่า
ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เลิ
อ่ะ1 นาทีสุดท้ายนะ
ศ
ได้ครับได้ครับ
มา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 ใครอยากจะ
พี่เฟิร์นทำราคามาดีมาก
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ลูกค้ากดได้209 บาทคือได้2 ขวด
ใช่เลย
โอ้โห
แล้วขวดหนึ่งคือให้เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่จริงๆขวดหนึ่งอะให้เยอะนะแต่ย้ำอีกครั้งได้ไหม
นี่ ค่ะ
วันนี้ใครที่กดไปนะไม่โกรธเลยจะชอบไม่ชอบไม่รู้แต่ขอให้เปิดใจและใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องได้ไหม
เอ้ย อ่า
เออ
แล้วเทียบดูหน้าของคนที่แบบว่าหน้าเก่าเราอะ
อ่า อ่า
เออ
กับหน้าที่ใช้ไปสัก7 วันอะแล้วต่อเนื่องไม่หยุดอะไม่ขี้เกียจ
ค่ะ
เออ
ใช้อะไม่ได้เอามาไปซื้อ
15 ml ค่ะ15 ml
ไม่ได้ซื้อไปแล้วไปวางไว้ที่แบบหน้าโต๊ะกระจกอย่างเดียวอะ
เออ
เออ
ซื้อไปแล้วใช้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 แล้วดูผลลัพธ์ซิว่ามันเป็นยังไง
เออ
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 หลายคนอาจจะบอกว่าอุ๊ยพี่เฟิร์นทำเซรั่มออกมาเหมือนน้ำเปล่าเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้คิดอย่างนั้น
ใช่ใช่
หลายคน
แต่ไอ้บูม
นะครับ
ไหนอะ
ไม่ได้ใช้นะทุกคนไอ้บูมไม่ได้ใช้นะไม่ต้องห่วง
ไม่อีหลายคนนั้นอะหลายคนไหนหรอ
หลายคนมันเนี่ย
อ๋อ
หลายคนมันคนเดียวเนี่ย ไม่เคยพูดเลยนะว่าไอ้น้ำซุปหมูกระทะมันใส่ผงชูรสเยอะไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะ
ก็มันถึงจริง
กินแล้วแห้งคอมากเลยวันนั้นไปกิน
ไม่รู้ทำไมเลี้ยงหมาหลายๆตัวยิ่งเปิดร้านไปหมาเริ่มหายไปเยอะ
หมาหายหมาหาย
ไม่รู้เกิดจากอะไร
ไอ้เหี้ยอันนี้เหี้ย
แต่คนก็สั่งกินกันอยู่นะทุกคนเลยนะ
แต่ชอบ
ชอบเนื้อหมา
มันมีวันหนึงบอกว่าเฮ้ยน้ำซุปทำไมน้ำซุปจืดจังมันหายไปแป๊บเดียวมันกลับมาอันนี้เข้มข้นแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปเติมผงชูรสเพิ่ม
อ่า
ใครที่เข้ามาตอนนี้นะคะฝากด้วยเราเปลี่ยนตะกร้าแล้วเหรอ
กำลังจะเริ่มแล้วค่ะ
กำลังค่ะแม่
โอเคแต่ตอนนี้เป็นเซรั่มอยู่ใช่ไหม
แต่อันนี้ก็คือแช่ไว้ให้กดได้เดี๋ยวไปตัวที่สองต่อเลย
ใช่ ตัวที่สองอันนี้คือมาเราเป็นลูกเขาเราต้องกตัญญู
อ่านี่ของใคร
เราเป็นคนที่เกิดมาจากท่ออสุจิของเขาเนี่ย เราต้องเป็นลูกที่กตัญญู
อุ้ยขอโทษเลย
อ่า
เราจะไปหาว่าเอ้ยเขาวันๆเอาแต่เล่นกล้าม
อ่า
วันๆเอาแต่หมามาหันไม่ได้
เออ
อ่า
เราต้องขายเพราะเขาเป็นพรีเซนเตอร์
เออ
อันนี้ยูจิคอลลาเจนนะคะของลุงลงอันนี้ขอให้พี่ยิวดูได้ไหม
ได้ครับ
แล้ว พี่ยิวคิดนะว่าพี่ยิวอายุ60เท่าลุงลงพี่ยิวจะเป็นเหมือนลุงลงไหม
ได้
หมายถึงเป็นแบบเลอะเลือนนะ
ขอโปรก่อน
<laughs> หมายถึงว่าดูดีผิวพรรณต่างๆใช่ไหมเอา
ขอโป โอเค มายูจิคอลลาเจนนะปกติเขาขายซองละ390
ค่ะ
พอลูกจะเงินจริง
วันนี้หนึ่งซองหนึ่งซองใหญ่แบบนี้นะมี 60ซองเล็กกินได้60วันกินทุกวันได้60วัน
ๆครับ
ฮะ
จาก390เหลือ359กดเลย
เออ
ก็คือได้60ซอง
ใช่
ได้2 ห่อ
359ครับทุกคนกดตะกร้า
มันห่อละ30ได้2ห่อเท่ากับ 60 359ได้60ซอง
ใช่ นี่ ภรรยาคุณฉลาดเรื่องตัวเลขคุณนี่อ่ะพี่ยิวดูว่าถ้าพี่ยิวอายุ60กว่าพี่ยิว
ใช่ครับเป๊ะ ทุกบาททุกสตางค์ อ่ะ
จะ เป็นแบบนี้ได้ไหมอ้าวค้างซะแล้วค้างซะแล้ว
บอกแล้วให้เติมเน็ตมา
ขอโทษ
อันนี้ราคาที่ขึ้นอยู่ลูกค้าได้ไป2ห่อ
อืม
กินได้ยาวๆ2เดือนอันนี้เป็นคอลลาเจนพลัสนะคะสารสกัดหลักคืออะไรคะ
ใช่ค่ะ อ่ะให้ดูให้ดูอ้าวไหนวะให้ดูนี่
ทางนี้
อุ้ยข้อแข็งแรงมากนะ
นี่ นี่ใครจะทำได้กระโดดเป็นกบเลยนี่ปีนขึ้นเป็นลิงต้นไม้เลย
อุ้ยนี่
อุ้ยเลิศอ่ะ
นี่คือลุงลงเขาเป็นพรีเซนเตอร์ตัวยูจิคอลลาเจนแล้วเขากินทุกวัน
คนอายุ60 กว่านะ ครับ
อืม
วันหนึ่งปกติคนธรรมดากินวันละซอง
อืม
อ่ะ
วันละซองสองซองลุงลงกิน4ซอง
โอ้โห
โอ
เออ
ไม่รู้ทำไปทำไมแต่เขาบอกเขาเป็นพรีเซนเตอร์เขาไม่
้ เขาถาม
กินดีไง
กลัวเปลืองอยู่แล้ว
ว่ารสชาติเป็นยังไ
กินดี
รสชาติมันจะออกมีความแบบว่ากินง่ายไม่
ง อืม